ไปเที่ยวจีนคราวหน้า ลองเอาหูฟังแปลภาษานี้ไปดูสิ เที่ยวจีนสบายขึ้นเยอะ
下次你去中国的时候，试着戴上这些翻译耳机，在中国会舒服得多。
แปลได้ดีมาก หนึ่งในแบรนด์หูฟังชั้นนำอย่าง Edifier คราวนี้ลงมาเล่นกับตลาดหูฟังแปลภาษาเรียบร้อยแล้ว ตัวนี้คือ Edifier Neo Buds ครับ เป็นหูฟังประเภท Earbud หูฟังตัวนี้ครับ จะทำงานร่วมกับแอป Edifier Connect ดูเป็นแบบนี้ก็ได้ หรือเรากดฝั่งหนึ่งเห็นภาษาหนึ่งฝั่งเราเห็นอีกภาษาหนึ่งก็คือให้หูฟังอ่ะอยู่ที่หูเราสามารถจะมีลำโพงเป็นอีกภาษาให้อีกคนฟังได้ ห้องน้ำไปทางไหนครับ
洗手间在哪条路？
ก็พอได้ ถ้าคนจีนตอบกลับมาว่าไปทางไหน洗手间就在你的右边ก็ถือว่าแปลค่อนข้างโอเคอยู่นะ อาจจะต้องพูดชัดถ้อยชัดคำมันถึงจะจับเสียงได้เป๊ะๆ แต่โหมดที่ชอบที่สุดจริงๆอ่ะคือโหมด face to face ครับ ร้านนี้มีอาหารอะไรแนะนำบ้างครับ
这家餐厅推荐什么食物？
ถือว่าแปลได้ตรงตัวและดูดีมากเลยนะ และเรายังสามารถ control อย่างอื่นๆในแอปได้อีกเยอะเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง noise cancellation ได้สูงสุดถึง-38 เดซิเบล แล้วเขายังให้บลูทูธตัวล่าสุด 6.1 มาด้วยครับ คือมันมี volume guard เพื่อป้องกันไม่ให้เราฟังเสียงดังเกินไป เดี๋ยวมาลอง test ไมโครโฟนกันดูครับ อันนี้จะเป็นเสียงจากหูฟังของ Edifier Evobuds
เราเอาพัดลมจ่อหน้า
ปักพิกัดให้แล้วครับ ที่เดิมเลย